การดับไปมันเป็นการดับจากสิ่งที่เคยมี หรือสิ่งที่เคยเกิดมาก่อน แล้วแล้วเสื่อม นะ เสื่อมไปเรื่อยๆแล้วจนดับหมดไป ความหมดไปจากสิ่งที่เคยมี ที่เคยปรากฏ เกิดขึ้นมาเนี่ย อันนี้เรียกอนัตตา นะ พระองค์จึงตรัสว่ารูปเป็นอนัตตา นะ รูปเป็นสิ่งที่เกิด อุปาโทเกิดปรากฏ เมื่อรูปเกิดปรากฏปุ๊บเนี่ยเสื่อมก็ปรากฏ นะ ที่พระศาสดาถามอานนท์เนี่ยอานนท์ อุปาโทปัญญายติวโยปัญญายติทิตสะบัญญัติขึ้นแก่หมวดธรรมเหล่าไหน บัญญัติขึ้นเพื่อขันธ์ห้า นะ ดังนั้นรูปก็มีสามคุณสมบัติเหมือนสังคตะเหมือนกัน คือเกิดปรากฏเสื่อมปรากฏเมื่อตั้งอยู่มีภาวะอย่างอื่นปรากฏ นะ สามคุณสมบัตินี้ไม่พูดเรื่องการดับ พูดแค่เกิดเสื่อมแล้วก็เสื่อมเรื่อยๆนะ แต่สิ่งใดที่มันเกิดมาแล้วเสื่อมแล้วมันก็เสื่อมเรื่อยๆไม่มีหยุด เรารู้เลยว่ามันต้องดับต้องหมดแน่นอน นะ แต่นั้นความหมดไปตรงนี้มันเป็นความหมดไปที่มาจากการเกิดขึ้นแล้ว ตัวตนมีขึ้นแล้วแล้วตัวตนเสื่อมแล้วดับไป สิ่งนี้จึงถูกเรียกว่าอนัตตา นะ พระองค์จึงตรัสว่ารูปเป็นอนัตตา เวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาวิญญาณเป็นอนัตตา พระองค์บอกถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซร้รูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ ถ้ารูปเป็นอัตตาแล้วไซร้รูปจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธรูปจะไม่เสื่อมความเสื่อมต้องไม่มีนี่ต้องคงที่ตลอดกาล ไม่มีการเปลี่ยนแปลง นะ แต่เพราะรูปเป็นอนัตตารูปจึงเป็นไปเพื่ออาพาธ นะ ดังนั้นคำว่าอนัตตาของพระองค์เนี่ยคือสิ่งที่มันอาพาธได้ อาพาธได้ และพระองค์ก็ยกตัวอย่างเรื่องของรูป ซึ่งรูปเป็นสิ่งที่มีการเกิดปรากฏเสื่อมและดับ นะ พระองค์ก็ไล่เลียงไปจนถึงวิญญาณ นะ วิญญาณเป็นอนัตตา นะ ถ้าวิญญาณเป็นอัตตาแล้วไซร้วิญญาณจะไม่เป็นไปเพื่ออาพาธ นั้นวิญญาณ ถาวรไม่มี วิญญาณมีการเสื่อมการดับ นะ โยมจะเห็นว่าทำไม แต่ก่อนเนี่ย บางคนพูดว่าวิญญาณเนี่ย แล่นไปสู่ภพ นั้นภพนี้เนี่ยถึงเป็นมิจฉาทิฏฐิ แล้วถึงถูกตำหนิ เพราะมันจะกลายเป็นว่าวิญญาณเนี่ยไม่มีการดับ มีตลอด กลายเป็นวิญญาณเนี่ย นะเวลาไปสู่อารมณ์เนี่ยมันวิ่งไปได้ แล้วมันวิ่งกลับมาแต่จริงๆไม่มี นะ ให้เข้าใจตรงนี้เป็นประเด็นใหญ่มาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลแล้ว สาติเกวัตบุตรเนี่ย นะ บอกวิญญาณเนี่ยเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไป ไม่มี นะ บางทีในปัจจุบันนี้เรายังมีมีความเห็นอย่างนี้อยู่ว่า วิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไป นะ พอบอกวิญญาณเป็นธาตุรู้เป็นกิริยาที่รู้แจ้งนะ ก็เลยโยงไปสู่ความเป็นเป็นจิต นะ แล้วก็กลายเป็น ไปแบ่งแยกจิต เป็นว่า จิตที่ไม่ตายมีแล้วก็จิตที่เกิดตายมีจริงๆก็จิตก็จิตอย่างเดียวแหละนะ และมีการเปลี่ยนแปลงตลอด ในพระสูตรที่พระองค์บอกไง บอกจิตเป็นของเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็ว นะ
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง นะ กถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามและพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ